คนจะตามฉันไปที่ห้องน้ำที่ที่เห็น แล้วก็หัวเราะ
ดอนใช่ไหมที่เขาดูเหมือนยักษ์อ่ะ
แต่เนี่ย
แดเนียลสูงสองเมตร ดอนสูงร้อยเก้าสิบห้า
ครับ ไมเคิลว่าอะไร โอ้พิมพ์เร็วเหลือเกิน
ฉันนั้นขี่กับยักษ์ในชีวิตจริงห้าห้า
อ๋อ
เอ็มบอกว่าคุณแน่ใจเหรอ บ้านบอกว่าพวกเรานั้นก็แค่ พวกเรานั้นก็แค่คนแคะ
<laughs>
จิน
Hi
จะ
你好
พวกเขาเจอเรา
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ในจริงพวกเขานั้นจะอยู่กัน
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ที่
สวัสดีค่ะ
ตามทางเพื่อสำหรับถ่ายรูป
ยองมินเหรอ ใช่ไหม
ผมชื่อเชยองสุครับ
เทยองซุกโอ้สวัสดีค่ะ โอเค คุณอยู่ไหน Where are you?
ห้าสิบสองครับ
ห้าสิบสองอ๋อ โอเค
พี่พี่ชาย
อ๋อเห็นคุณแล้ว อ๋อ
ผมเป็นผู้พี่ชายครับ
โอเค I see you I see you the group
ถ้าเราพ่อคุณมาหรือเปล่า
<laughs> พ่อฉลอดมาไหม เอามา
นี่ไงมาแล้ว
เกมสวัสดีพ่อฉลอดหน่อย บอกว่า Hi Michael พ่อชาลอตเพราะว่ามันมีไมเคิลสองคน
นี่ไงจบเลย ชาลอตฟาเตอร์
เออ
ที่เรามีไมเคิลสองแล้วก็ดอนสอง <laughs> ก็หัวเราะด้วย ยิ้มด้วย ถึงว่าชาลอตเงียบกริบเลยพ่ออยู่ แล้วก็ทีม
มีปัญหานี่เป็นเป้าหมายของเราอยู่
แล้วก็ทีม WPJR พี เอส and เอ่อ X บัม
แอมเรสอะไร
เดี๋ยวก่อนให้เกมพี่ก่อน
ทุกคนอยู่ข้างหน้านั้น สามสิบห้าใครบอกว่ามันเราช้า ฉันนั่นคือ
ฉันขี่อยู่ที่ร้อยยี่สิบวัตต์ รอบขาแปดสิบหัวใจร้อยสามสิบแปด ขาแปดสิบหัวใจร้อยสี่สิบ วันนี้ ห้ากิโลสุดท้ายนำโดย ดับเบิลยู เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม แล้วก็หัวเราะด้วย <laughs> บิ๊กกัน
ตรงนั้นจะต้องประมาณแค่ห้าสิบโลแน่นอนเลย เออบอกว่าใช่
She is ทำไม
เขาแดเนียลบอกว่าแม่น่าจะห้าสิบโล น้ำหนักอ่ะ มันบอกว่าก็ชีชีประมาณนั้นแหละ
บอกว่าฉันสูง ร้อยห้าสิบ หนัก สี่สิบห้า
มีอยู่
ร้อยห้าสิบสาม โอ้ขอโทษเกม
ไม่เป็นไร
ทำไมแก้ใหม่
โซฟิต
ขาของฉัน ขาของฉันอย่างเดียวก็จะห้าสิบโลแล้ว
<laughs> หัวเราะอย่างนี้
ดับเบิลยู เอ็ม คือวัตระระเบิดวัต
บอกว่าว้าวขาคุณหนัก สี่สิบห้า
ฟิตมากเลยคิม อันนั้นยังไม่บอกอายุเธอหรอก
<laughs>
ฉันมาสองเท่าของคุณอะ เร็วเกินไปใกล้เกินไปแล้วก็ใกล้ จักรยานเกินไป ล้อใกล้กันเกินไป Zwift ควรจะเพิ่มวีโลโดมมันน่าจะดีมากเลย ทีมตามสินะ perfect
Go go go
ไม่มีไม่มีชน ไม่มีเบรก
go go ซี เอส
เอฟเป็นจรวด มันแค่ rhythm speed ใครวะโหดอน
ดอน <laughs> ดอนแอนเพน ใครได้ชาลอตชาลอตสี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวทีมของผู้ชายก่อน สามสิบเอ็ด สามเจ็ด ดอน โอ้ยังซุป you very good good job Lightning Sock
ย้ายเป็นเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลจะได้ดูเด็กกูบอก
ดูสิ เธอเร็วจัง
ดูที่ฉันฉันจะโชว์คุณว่า สายฟ้าเป็นยังไง
บอกว่าฉัน เอาวิดีโอของคุณไปโชว์เพื่อนหมดแล้วล้อสายฟ้าของคุณอ่ะ
โน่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 
อ้าวว้าว
โอ้อยู่ข้างหน้าโน่
บอกว่าว้าวบัน ฉันเชิญโชว์วิดีโอของคุณ ในเพจให้เพื่อนๆฉันดูล้อของคุณฉันชอบมาก <laughs> ชาลอตแซวไว้ <laughs> เออว่า
แล้วตอนนั้นก็หายไปเลย มันยังครึ่งทางอยู่
ตัวเองก็กินแก้วทองเหมือนกันละว่าบู
ตอนนี้ครับ ทำให้การแข่งมัน
ก็หัวเราะด้วย
อันตรายมากเลย อย่าไปคุกกี้ อ่าเรื่องความเร็วละกัน
บอกว่าแต่ตอนนี้เขาห้าสิบแล้วหัวเราะอีกรอบเลย <laughs> ห้าห้าเลยนะ ฉันก็เคยอายุยี่สิบเหรอดอเออบ้าน
ฉัน ฉันไม่มียี่สิบไม่มีช่วงยี่สิบ
ฉันก็ยี่สิบฉันก็เคยยี่สิบ
ไม่มียี่สิบ
เออ บอกว่าอีกหนึ่งกิโล เราจะ สนุกไปด้วยกัน บอก ดับเบิลยู เอ็ม ว่าฉันถือกระเป๋าข้างคุณเลย ฉันถือกระเป๋าตังค์ข้างคุณเลย
ดึงเชือกรองเท้าให้แน่นแล้วก็เอา
บอกวูตื่น
เอาก้อนหินไปวางไปใส่ในกระเป๋าของกู
วูตื่นได้แล้ว เอ็น เอส จะเปิด แล้วก็ ดับเบิลยู เอ็ม ปิด and WPJR Group ไม่ทันแล้วเกม เราจะโกละ โอเค
แม่บอกช้าไปอ่ะ
ready ready ไม่เป็นไร
ไม่ ready แล้ว ready ไม่ทันแล้ว
โอเค go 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 ยังซุก
โกโก โกโกโก โอ้ยเหนื่อย
จุดร้อยวันกิโล fighting
ตาย ผมทุกคน
โอ้ โอ้ yes โอ้ โอ้ ว้าวยองซุก อยู่ number three เก่งมากยองซุก
ขอบคุณมากค่ะ
감사합니다 감사합니다 Thank you. Bye bye.
โอเค อาทิตย์หน้าอีกค่ะเจอกัน ค่ะ
See you next week. Bye bye.
โอเค Have a nice day.